ทุกคนอันนี้เป็นเรื่องจริงที่วันต้องเจอกับทุกปีเลย วันจะใช้คำพูดว่าเราจะต้องตอบตัวเองก่อนว่าคลิปเรามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ บางคนจะไปทำคลิปแอบด่าวันค่ะว่า คลิปคลิปฉันไม่มีประโยชน์หรอก ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่ฉันจะทำ คือเขาตอบโต้คำพูดวันค่ะ ว่าเวลาเราจะทำคลิปอะไร เราต้องตอบตัวเองก่อนนะคะ คนที่จะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีนั้น เราเรียกว่าเป็นครีเอเตอร์คำว่าครีเอเตอร์ก็คือต้องต้องออกแบบ เราจะต้องออกแบบคลิปของตัวเองค่ะ ประเทศไทยนะคะมีการจัดลำดับความการการเป็นนักครีเอเตอร์เราติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกทุกปีทุกด้าน เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีการเก็บคะแนนใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับครีเอเตอร์คำว่าครีเอเตอร์คืออะไรครีเอเตอร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ทางด้านศิลปะ คนเราเนี่ยนะคะความเก่งกาจในโลกใบนี้มันจะถูกแบ่งออกเป็นสองศาสตร์ด้วยกัน คือเอ่อศาสตร์และศิลป์ทุกคนฟังนะคะ <laughs> ถืออนุขออนุญาตสอนไปในตัวนะคะ สิ่งที่จะแบ่งความฉลาดของมนุษย์ในโลกนี้มันมีสองด้านคือศาสตร์และศิลป์วันขอพูดอธิบายให้เข้าใจอีกแบบเป็นภาษาชาวบ้านนะคะ ศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์หลักการวิชาการ อะไรก็ตามที่มันเป็นวิชาการนะทุกคนมันเรียกว่าศาสตร์นะคะ คนทำช่อง YouTube อาจจะมีสองด้าน คนที่เป็นศาสตร์ ยกตัวอย่างตอนนี้นะคะช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ช่องคนบ้านนาอะไรนะ นี่ก็คือช่องบ้านหมอสอนสอนทำ YouTube นะคะ ช่องคนรักอิสระคนเลี้ยงหมู สามช่องนี้ที่วันรู้จักเนี่ยนะคะ เราเรียกว่าศาสตร์ ช่องอ้ายวีระคนชัยภูมิ ช่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นศิลป์คำว่าศิลป์คือศิลปะค่ะ ความสวยงามตามธรรมชาติค่ะ สิ่งที่มันมันพิสูจน์ไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ความเชื่อค่ะความงามค่ะดนตรีค่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นช่องเพื่อนหนุนใจของพี่ไกร ช่องนั้นเป็นศิลป์ค่ะ เป็นความรู้ทางด้านมันมันพิสูจน์ได้ไหม มันพิสูจน์ได้บ้าง แต่เราต้องวัดและชั่งใจค่ะว่าช่องเราเนี่ยจะเป็นศาสตร์หรือเป็นศิลป์ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงทุกคน อันนี้มันเป็นแนวทาง แนวทางเบื้องต้น เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปของเราคำว่าศาสตร์ทำช่องให้เป็นความรู้ค่ะทุกคน ทุกแขนงมีการทำช่องแบบความรู้ทั้งหมดเลยนะคะ ความรู้ที่มีคนรับรอง ความรู้ที่มีคนยืนยัน ทำไมวันถึงบอกเอ่ออ้ายวีระ คนชัยภูมิว่าเป็นศิลป์ ไอ้วีระเขาจะทำเรื่องสมุนไพรนะคะ เขาจะทำเรื่องความเชื่อเรื่องสมุนไพรในการรักษาโรค ซึ่งในปัจจุบันนี้ทางวงการแพทย์มันมีการรองรับแค่บางตัว อีกบางตัวไม่รองรับ มันเป็นความเชื่อมากกว่าวิทยาศาสตร์ อะไรก็ตามที่เป็นความเชื่อมากกว่าวิทยาศาสตร์ เราเรียกช่องเราว่าศิลป์ และฟังวันนะคะ เวลาเราทำคลิป YouTube นะคะ มือใหม่ ถ้าเราจัดว่าช่องเราเป็นศาสตร์ เราจะต้องยึดความถูกต้อง กฎระเบียบประเพณี เอ่อ ไม่ ไม่ใช่ประเพณี ประเพณีคือศิลป์นะคะ คำว่าทำตาม อ่า เอ่อ เรียกว่าอะไร ทำตามแล้วได้ผล อะไรก็ตามที่ทำตามแล้วได้ผล อะไรก็ตามที่เป็นคลิปเกี่ยวกับความรู้ ช่องไหนก็ตามที่ทำคลิปเกี่ยวกับความรู้ ช่องเราคือศาสตร์ แล้วเวลามีคนมาฟังคลิปเรา เขาจะต้องเอาไปทำตาม แล้วได้ผลตามนั้น ช่องแบบนั้นเรียกว่าศาสตร์ ช่องแบบศิลป์ก็คือศิลปะ ความงาม ท่องเที่ยว กีฬา อาหาร เป็นศิลปะค่ะทุกคน เป็น เป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่ เอ่อ เรียกว่าอะไร เป็นอีกแขนงหนึ่ง ที่คนจะทำคลิปแบบนี้ประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่ช่องเรื่องศิลป์ไม่จำเป็นต้องอ้างอิงความถูกต้องใดๆทั้งสิ้นค่ะทุกคน เรา เรา เราขอ วันขอพูดอีกทีหนึ่งว่าช่องแบบสาระและช่องแบบบันเทิง ช่องสาระและบันเทิง วันไม่ให้ประแจใครค่ะ ขอ ขออภัยนะคะ พ่อดำเพชร ช่องนี้ไม่ได้แลกซับแลกวิวนะคะ ต้องขออนุญาตค่ะ ใครเข้ามาเพื่อแลกซับแลกวิว วันไม่รับใดๆทั้งสิ้นนะคะ และการให้ประแจ วันขออนุญาตอธิบาย